ขอเอาบุญนำหน้า เอาศรัทธามาเป็นตัวตั้ง มีสิ่งดีๆที่ไหน จะอยู่ที่ใดๆ จะตามไปเป็นพลัง เอาเรื่องดีมาบอกมาเล่า เอาเรื่องดีๆมาบอกมากล่าวสถานีของเรา สถานีพลังบุญ สถานีของเรา สถานีพลังบุญ ร่วมสนับสนุนพลังบุญโดย Line OA ใจฟ้าพลังบุญ สินค้าเพื่อชีวิตอุทิศเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์ดร.ป๊อปปี้เพื่อสุขภาพที่ดีตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า สบู่สมุนไพรตะวันเดือนอาบสะอาดสดชื่นตลอดวันดร.แอร์อากาศดีสุขภาพดี ตลาดต้นไม้หทัยพฤกษ์ต้นไม้ดีแต่งบ้านงามไว้ใจหทัยพฤกษ์บนถนนหทัยราษฎร์ หมูแผ่นอบกรอบกินมันกรอบอร่อยติดใจ ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกไม่ได้โกหกต้องยาสีฟันถั่วแระ
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ เป็นบุญหนูเหลือเกินค่ะที่ได้มากราบนมัสการหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อสบายดีนะคะ
นก
ฮะ
ท่านไม่คุยด้วยหรอก
ทำไมล่ะพี่
ใส่แว่นสิ หุ่นขี้ผึ้ง
เหรอ
ไม่เห็นเหรอ นู่นนู่นองค์จริงท่านอยู่นู่น นะ ทะเลอทะล่าไม่ดูตามาตาเรือ ไป
แล้วก็ทำไมไม่บอกกันนะ
ก็เราไม่ถาม พระอาจารย์ครับ อยากขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยกรุณาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดท่าตอนให้พวกเราทราบหน่อยครับ
ขอเจริญพรวัดท่าตอนเป็นวัดร้างมาก่อนมาพบเจดีย์ที่โยมเห็นเนี่ยเป็นเจดีย์ที่พังทลายหลวงพ่อแก้วกาวิชโย สมัยก่อนเขาไม่เรียกว่าพระธุดงค์ไม่ใช่ เขาว่า ครูบาป่ามาเห็นเจดีย์องค์ที่เราเห็นเนี่ย ท่านก็เอาญาติโยมมาดูว่ามันเป็นโกศพระเจ้าพญา หรือเจ้าแผ่นดินหรือเปล่า โอ้ โกศ เป็นโกศสำริด
โอ้ ค่ะพระอาจารย์
เปิดดูเป็นพระบรมธาตุ
โอ้โห
ไม่มีพระพุทธรูปมีแต่ พระบรมธาตุ
ค่ะ
นับย้อนหลังตอนนี้88 ปี88 ปีให้หลังนะครูบาแก้วกาวิจโยท่านก็มาบูรณะเจดีย์ นี้ขึ้นมา จากหลวงพ่อเป็นองค์แรก มาองค์ที่ สอง ที่สามที่สี่ที่ห้า หลวงพ่อเป็นองค์ที่หกอามาก็พัฒนาตั้งแต่2517ของเก่าที่มีวิหาร มีเจดีย์ยังหลงเหลือ กุฏิพระวิหารกับกุฏิพระปวกกินหมด
ค่ะ
เหลือแต่ พระเจดีย์ มาพัฒนาสมัยหลวงพ่อเอง
ครับ
17จนถึงปัจจุบันนี้โยมนับเอาแล้วกี่ปี
48 ปีครับ
ฮะ
48ปีครับ
48 ปี
ครับ
ทั้งหมดที่โยมเห็นเนี่ย มีเจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำ
ครับ
เป็นผู้ ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้การสนับสนุนส่งเสริมและให้กำลังใจ
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะ ลำไยอยากทราบประวัติของหลวงพ่อค่ะ
โอ้ด้วยความดีใจ ไม่เคยได้มีใครมาถามเท่าไหร่
<laughs> ค่ะ
อย่าหาว่าโม้กันเลยครับ หลวงพ่อเองเนี่ย เกิดท่าตอนเลย เด็กท่าตอน
อ๋อ เด็กที่นี่เลย
แม่ฝากโรงเรียนตั้งแต่อายุ8 ขวบ
โอ้
อายุครบ12 บวชเณร
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อ
จบป.4
ค่ะหลวงพ่อ
เนี่ยโรงเรียนท่าตอนนี่เอง โยมเชื่อไหมว่า อยู่ เป็นเณรเนี่ย7 ปีเป็นเณรแต่คิดดูนี่
ค่ะหลวงพ่อ
2013บวชพระ5 ปีเป็นลูกวัดหลวงพ่อ
โอ้ ค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็ บรรดา กฎของ พุทธเราเนี่ยอยู่ก็ดี ไปก็ได้หลวงพ่อสึกเราเป็นลูกวัดหลวงพ่อสึก ตำแหน่งไม่ต้องขอ
ค่ะ
มัน เขา ให้เลย
ค่ะหลวงพ่อ
เป็นเจ้าวาด2517เป็นเลยอายุ 25 มีหลายคนว่าหลวงพ่อเก่งเนี่ย
อื ม
เก่งเพราะอยู่มานาน ในชีวิตหลวงพ่อนะ คำว่าเก่งเนี่ยเรายังไม่รับว่า แต่ถ้าว่าหลวงพ่อมีบุญเดียวเรามีความสุข
<laughs>
มีความสุข อยู่ พัฒนาวัดตั้งแต่2517วันนั้นถึงวันนี้เป็นผลงานของหลวงพ่อทั้งหมด ใครมาเนี่ย ไม่ประทับใจจะถือว่าขาดทุน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโยมให้สตางค์ถือมีกำไรไม่ให้สตางค์ถือว่าขาดทุนไม่ใช่นะครับที่เอาออกจากใจหลวงพ่อ
ค่ะหลวงพ่อ
ความสุขที่โยมได้ มาพักมากินมานอนนั่นแหละคือกำไรหลวงพ่อ
สาธุสาธุสาธุค่ะหลวงพ่อค่ะ
สถานีพลังบุญ